มัน
ชิ้นนี้หนึ่งเนี่ย
คำละ10 บาท
โหอันนี้มันกี่บาทเอง
ไหน
เนี่ย
100 กว่าบาท
ไม่กี่บาทหรอก กินนิดกินหน่อยมันหวง
ไม่ได้ของฉัน เงินฉันด้วย อร่อยจังเลย
ชิมหน่อย
อร่อย นิดเดียวนะ
ยังไม่ทันเข้าปากเลย
มันอร่อยใช่ไหมให้กินเยอะ
นิดนึงเหรอ คำเดียวได้ไหมขอ
เร็วๆกินก็กินจะกินเดี๋ยวมันละลาย
คำเดียวนะ
เอ้ยเอ้ย
<laughs> ไม่อยาก เอ๊ะแล้วใครจะไปกินต่อได้นะ
นี่จะจิ้มจิ้ม ย่อยย่อย
ลิ้นแตะๆเหรอ
เออเร็วๆ พอละไงรู้รสละ รู้รสยัง
ยังเอานอนอยู่ดี